สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวแบบกากๆกับ Icecyvictory ตามเช่นเคยนะครับ โอเคครับก็ ตอนนี้กระแสกำลังมาเลยนะครับเนี่ย ขนมโอริโอโปเกมอนนะครับ ที่จริงหรือเปล่านะครับ ที่เขาบอกว่ามีคนรับซื้อคุกกี้รูปมิวนะครับ มิวหรือมิวทูแต่นี้มันเป็นร่างมิวนะ เป็นรูปร่างแรกนะครับ มิวนะครับ ในราคาหลักแสนนะครับ เออ สองแสนเลยนะครับ ผมว่าเอาจริงนะ ในฐานะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายความรู้ตรงนี้นิดนึงนะครับว่า ในกรณีเนี้ยนักสะสมอ่ะจะรู้อยู่แล้ว แต่ถ้าคนนอกคนที่แบบว่าไม่ได้เล่นพวกของเล่นนะครับ เขาก็จะฮือฮา แต่ให้พวกนักสะสมอ่ะ เขาจะรู้อยู่แล้วว่าในเกิดเหตุการณ์เนี้ยคือมันคือเหตุการณ์ที่มีแนวโน้มประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่เขาจะมาปั่นราคาของชิ้นนี้นะครับ ปั่นราคานะครับ คือแบบว่าตั้งราคาแบบว่ารับซื้อ ห้าหมื่น ถึง สองแสน อะไรเงี้ย คือมัน มันเกินเหตุเกินไปนะครับ เป็นคุกกี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้หายากอะไรนะครับ เห็นมีคนเปิดเจออยู่ แต่ว่ามันมีเพจบางเพจครับ มาเพิ่งมาตั้งเลยนะครับว่าเป็นเพจรับซื้อคุกกี้รูปมิวนะครับ คุกกี้รูปมิว ในราคา ห้าหมื่น ถึง สองแสน แล้วแต่ตามสภาพของคุกกี้นั้นๆนะครับ ว่ามันจะมีกีบกี่กีบอะไรเงี้ย ผมเห็นมีรายละเอียดเขาแจ้งว่าจะมีเป็นรูปตรงตาของมิว จะมีองศาข้างขวาจะเล็กกว่าใหญ่กว่าที่เขารับซื้อนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้วันที่ผมอัดคือวันที่สองกุมภาพันธ์ ยังไม่เห็นเจ้าตัวที่แบบว่าออกแถลงการแบบรับซื้อจริงๆอ่ะ แบบเห็นเป็นตัวเป็นตนนะครับ เห็นมีแค่ชื่อกับเบอร์โทร เห็นมีคนบอกทักไป ที่ผมไปอ่านหาข้อมูลมานะครับ มีคนทักในเพจนั้นไป ไม่ตอบเลยโทรไปไม่รับ อันนี้จากเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ผมว่าเอาความรู้ความที่ผมเคยแบบสะสมพวกงานพวกนี้มานะครับ พวกของเล่นนะครับ ผมว่าปั่นนะครับ ในความคิดผมนะ ปั่นราคาคือบางคนเขาอยาก อาจจะเป็นสาวกโปเกมอนปั่นกันเองแบบอยากให้ราคาของที่ตัวเองรัก มีราคาขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนี้เราไม่สามารถพูดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะโดนฟ้องเอานะครับ <coughs> มันมองได้หลายสาเหตุครับ มันมองได้หลายสาเหตุ แต่เอาเป็นว่าคือรูปมิวเนี่ยบางคนเขาบอกว่าซื้อมาสองแพ็คก็ยังไม่มีเออ ก็แปลกอยู่นะ แต่ว่าเขาบอกว่าไอ้คุกกี้เนี่ยมันมีทั้งหมด สิบหก แบบนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด เป็นการ์ด ก็เป็นการ์ด เป็นเหมือนเขาบอกเหมือนมันมันไม่เหมือนการ์ดหรอก มันก็เหมือนเป็นแบบว่าโปสการ์ดเหมือนอันเล็กๆนะครับ เป็นทั้งหมด สิบหก แบบ แล้วก็คุกกี้ สิบหก แบบนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่า วันนี้เราจะได้มิวในราคาหลักแสน หลักแสนที่เขาว่ากันเนี่ยยังไม่เห็นตัวตนในการซื้อขายเลยครับว่ามันซื้อขายกันจริงๆป่ะ แต่ผมเอาตรงเลยนะว่าไม่มีหรอกครับผม ใน eBay ก็ตั้งมา สองแสน เท่าไหร่นะฮะ อันนี้แต่ว่าในราคาหลักพันนะไม่แน่ หลักพันนะไม่แน่ หลักร้อยไม่แน่นะครับ เพราะว่ามีคนลงขายอยู่นะครับ ในชาวต่างชาตินะครับ รับเห็นตั้งรับอยู่นะ ในราคา ห้าร้อย ห้าพัน อันนี้ผมไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเห็นไปออก ข่าวหลายแต่สำนักทุก เอาพูดง่ายข่าวทุกสำนัก ลงอะครับ ตามเพจ ก็งงมากเหมือนกันว่าเขาไปหาข้อมูลมาจากไหน หรือ ยังไง อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับ แต่สำหรับผมว่ามัน ไม่น่าใช่อ่ะ สองแสน ถ้ามันแบบว่า ยังไม่มีคนเจอนะ ยังไม่มีคนเจอมิวอ่ะ คุกกี้มิวอ่ะ เออ เป็นรูปลายมิวอ่ะ เออ ผมน่ามีแนวโน้มเชื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เออ แบบว่ามันมีทั้งหมด สิบหก แบบครับ คนซื้อ คนไทยซื้อเนี่ย แบบประมาณเป็นพันแพ็ค พัน พันลังเนี่ย ยังไม่เจอมิวอ่ะ แล้ว แล้วแบบว่ามิวยังหาไม่เจออ่ะ ตอนเนี้ยนะ ที่แบบมีกระแสมาประมาณ สองสาม วันละ ถ้ายังไม่มีใครเจอเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น เป็นไปได้ที่เขาจะรับซื้อหลักแสนนะครับ เพราะว่ามันหายากจริง แต่นี่ยังเห็นมีคนลงอยู่เรื่อยๆนะครับ แบบแบบหักบ้างอะไรบ้าง เผลอกินไปแล้วบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ มีทั้งหมด เก้าห่อนะครับ เก้าห่อคุกกี้ สามชิ้น เก้าห่อเล็กนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนเลย ฮึบ แกะมาหน้าตานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ การ์ดเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างสุดเลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะได้การ์ดตัวอะไรนะครับ โอ้ ตัวนี้มันชื่ออะไรนะเนี่ย เออ การ์ด เป็นฮิโตะคังเงะใช่ไหม ให้ผมจำชื่อได้ผมก็ไม่ค่อยเซียนโปเกมอนเท่าไหร่ ผมลืมแล้วว่ามันผมเด็กมาก เป็น เป็นเหมือนแบบว่าเป็นการ์ดสีทองนะครับ แล้วข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อืมครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่าคุกกี้ข้างในเนี่ย ผมเอาตรงนะ ผมอะ ไม่รู้ชื่อตัวละครทุกตัวหรอก ผมจำไม่ได้หรอก เพราะว่าตอนนั้นผมเด็กมากแล้วผมก็ไม่ได้ดูแบบจริงจังอะไรนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาใส่กระบอกข้าวนะครับ จะใส่กล่องสุญญากาศไว้นะครับ ไว้ให้ลูกผมกินนะครับ อันนี้ผมซื้อมาให้ลูกกินนะครับเนี่ย โอเค อ่า เรามาแกะกันเลยครับ มีทั้งหมด เก้า ชิ้นนะครับเนี่ย มาเลยครับ อ๋อ อุ้ย ชิ้นแรกมาครับ ไม่ใช่มิวนะครับ มันชื่ออะไรอะ บูบัส อะไรนะ บูบัสเนี่ย ตัวนี้นะครับ ใช่มิวไหม ไม่ใช่มิวครับ ตัวนี้คือตัวอะไร ด้าน มันจะเป็นแค่ด้านเดียวนะครับเนี่ย แล้วข้างหลังก็เป็นโอริโอนะครับ ตัวครับ ไม่ใช่มิวนะครับ นี่ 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 ใครอยากกินไหมครับ ใครอยากกินไหม ไม่ใช่มิวทูครับ โอ้อันนี้มีรอยแตกด้วย ผมกินด้วยทีนี้อ้าว อร่อย อืมไม่ใช่มิวทูครับ โอ้ถ้ามิวทูมาแล้วแลบอย่างนี้เขาก็ไม่รับซื้อนะ อืม ไม่ใช่มิวทูครับ สองห่อไม่เจอมิวทู ทำเป็นเล่นไป มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ แต่มัน มันเป็นทั้งหมด สิบหก แบบใช่ไหม มันมีแบบแพ็คเหลืองด้วยนะ แต่แพ็คเหลืองเป็นรูปปิกาจูล้วน เห็นเขาบอกนะ เนี่ยรูปปิกาจูเนี่ย ปิกาจูอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่ใช่มิวทูครับ ห่อสามแล้วนะครับ ไม่ใช่มิวทูครับ ตึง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 ปิกาจู จำได้เลยตอนเด็กๆที่ดูอะ เสียงน่ารักมากปิกาจู เฮ้ย ไม่มีมิวจริงเหรอวะ เฮ้ย เอาจริงป่ะ ถ้าแพ็คเนี้ย แม่งเปิดไม่เจอมิวนะเว้ย ผมก็อยากซื้อแพ็คมาลองเปิดนะ เออ เพราะว่าผมอยากสัมผัสว่าการได้มิวแล้วแม่งแบบว่า เฮ้ย มัน มันคือคุกกี้ลายเนี่ยที่แม่งแบบมีกระแสแบบว่า หลักสองแสนน่ะ สูงสุดอะสองแสนน่ะ ราคาเป็นราคาปั่นนะครับ ผมพูดตรงๆเลยผมว่าแม่งคือราคาปั่นแน่ๆ ถ้าไม่ใช่ราคาปั่นนะ หืม คนที่กินไปนะ แม่งคงเสียดายมากๆอะครับ นี่ไม่ใช่มิวนะครับ นี่ เฮ้ย มิวทูไม่ออกจริงเหรอวะ เนี่ย ไม่ออกอ่ะเนี่ย เอ้ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย ไม่ออกนะ เขาบอกว่าบิด ชิมครีม แล้วก็จุ่มนม นมไม่มีจุ่มนมตัวเองนะ ไม่ใช่มิวทูครับ เฮ้ย เหลือสามห่อสุดท้ายแล้วนะ อันนี้เป็นล็อตผลิตนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ อืม ล็อตนี้ครับ ผมลืมแจ้งล็อตไป วันหมดอายุก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง เอ้ย มันไม่ได้บอกวันที่ อ๋อ วันที่ วันที่ยี่ หมดอายุวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เฮ้ย นี่อะไรแปลกๆตัวไหนอะ ไม่ใช่มิวนะครับ เฮ้ย มันไม่ออกจริงเหรอวะ เฮ้ย มันไม่ออกเว้ย เอาละ เดี๋ยวสองห่อสุดท้ายนะครับ มา เนี่ยลูกผมมาเห็นยิ้มเลยอ่ะ ไม่ออกจริงเว้ย มิวทูอ่ะ ถ้าเป็นเล่นไป ไม่ใช่มิวทูครับ ชอบเรียกมิวทูตลอด มิวทูมันคือร่างสองนะ นี่มันเป็นร่างหนึ่งเป็นมิวเนาะ ไม่มีมิวอ่ะ เรื่องจริงอะเนี่ย เอาจริง ห่อสุดท้ายครับ ไม่ใช่มิวครับ เฮ้ย มันไม่ออกง่ายเนี่ย เอาจริง ไม่ใช่มิวครับ ชิ้นสุดท้ายครับ เอางี้กว่า ถ้าออกมิวนะ ผมมีของแจก เป็นการ์ดหรือเหรียญ ให้ฟรีๆกับคนที่คอมเมนต์คนแรก นะ โอเคไหม กิจกรรมนี้ก็ถ้าเอาให้เวลาถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ละกันในวันเกิดของผมในวันที่ ยี่สิบสาม ให้กิจกรรมนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าออกมิวผมจะแจกการ์ดหรือเหรียญของสะสมในแต่ละค่ายพวกค่ายหลายค่ายต่างๆนานาจำนวน สิบ ใบ มีใบแลนหนึ่งใบ โอเคนะ ถ้าออกมิวนะครับ คนที่คอมเมนต์คนแรกได้นะครับ ไม่ต้องเสียค่าส่ง ไม่ต้องเสียอะไร ผมส่งให้ฟรีๆครับ หักด้วยทีนี้ป๊าดไม่ใช่มิวครับ อดเลย ผู้ดูผู้ดูอดเลย ก็ตามนั้นครับ ก็การ์ดนี้ตอนนี้มูลค่าก็มีราคาอยู่นะครับ วันนี้ผมไม่ขอพูดเรื่องราคา แต่ราคาก็หลักยังไม่แบบสูงมากนะครับ ก็ประมาณหลักสิบอยู่ครับ ที่เห็นเห็นในอนาคตมันก็แล้วแต่การตลาดหรือว่าความต้องการของแต่ละคนนะครับ ว่าราคา ราคาของชิ้นนี้ไม่ไม่สามารถตีราคาได้นะครับ มันเป็นราคาแต่ละช่วงเวลาของมันนะครับ อันนี้ถ้าเก็บไปอีก สามสิบ ปี อาจจะมีราคาเป็นหลักหมื่นหลักพันก็ได้นะครับ มีตัวอย่างเยอะแยะนะครับ พวกงานเก่าๆอะไรเงี้ย ราคาแบบโดดมากเลย ก็สำหรับวันนี้ก็มีโอริโอไว้ให้ลูกสาวผมกินนะครับ ผมไม่ค่อยกินหรอกครับหลังๆขนมนะครับ ผมกินแต่เครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มพวกแบบหวานๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมว่าเรามาไขข้อสงสัยกันว่าไอ้ราคาไอ้ไอ้ของไอ้ของพวกนี้ที่เป็นการตเป็นการตลาดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รับปากนะครับ เพราะว่าพูดอะไรไปเดี๋ยวมันจะมีการฟ้องร้องกันได้นะครับ แต่สำหรับผมผมเขาจะรู้กันดีอ้าวผมผมพูดแค่นี้ก่ะถ้านักสะสมเขาจะรู้กันดีในเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะฮือฮาตกใจ แต่มันก็ยังในณวันที่สองกุมภาเนี่ย มันก็ยังไม่มีการออกมาเห็นซื้อขายหรือนักข่าวสัมภาษณ์คน คนซื้อขายจริงๆนะครับ อย่างเช่นในในในเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ อันนี้ปีหกเจ็ดหรือปีหกหกปีหกห้าหรือหกสี่เนี่ยแหละที่มันมีขนมยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่กลับมาทำใหม่ในรอบสามสิบปีนะครับไม่ใช่สามสิบปีดิมันมันมันน้อยกว่านั้นอีกนะ เป็นการ์ดดราก้อนบอลนะครับ หลักแสนอันนั้นคือเรื่องจริงนะครับ เพราะมันปีมีแค่หนึ่งร้อยใบในประเทศนะครับ มีแค่หนึ่งร้อยใบในประเทศ นั้นเขารับซื้อ หนึ่งแสนบาทจริงๆ และนักข่าวไปสัมภาษณ์จริงๆนะครับ อันนั้นนะเป็นเชื่อถือได้แน่นอน คือการนั้นมีมูลค่ามากๆครับ ก็อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ข้อมูลที่ได้ไปวันนี้ก็อาจจะไขข้อสงสัยของใครบางคนที่ยังนึกอยู่ว่าจริงหรือเปล่า ผมถ้าถามในผมส่วนตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่อ่ะผมพูดตรงๆนะในในฐานะนักสะสมก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่ในราคาที่ซื้อคุกกี้ สองแสน บาท และเนี้ยมันค่อนข้างเก็บยากด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องการชื้นเชื้อราความเสื่อมสภาพของคุกกี้อาจจะต้องสตาร์ฟไว้หรือเปล่าหรืออาจจะต้องผนึกไว้ในแก้วหรืออะไรยังไงนี่ผมก็ไม่รู้อีกนะ เออในการสะสมเก็บคุกกี้นะถ้าเก็บการ์ดมันเก็บมันเก็บง่ายกว่าไงมันไม่ใช่ของกินนะครับก็ในการ์ดก็ถือว่าคุณภาพสวยงามนะครับในราคาแพ็คสี่สิบเก้าบาทมั้งถ้าจำได้สี่สิบเก้าบาทได้ขนมมากินด้วยแล้วก็ได้การ์ดสะสมอันนี้ด้วยครับเป็นการ์ดทองคำนะครับ อืมมันทองทุกอันแหละครับเนี่ยเขาให้แบบว่าสวยๆมาเลย ก็อันนี้เป็นการ์ดเบอร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สองตัวนะครับเป็นของ Nintendo ซี อาร์ Pokemon แล้วก็มี คิว อาร์ Code เป็น Official Pokemon Website นะครับ โอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับพอดีว่าผม มีธุรกิจ ธุรกิจการค้าขายขายของลงตลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยว่างแล้วก็ทำงานด้วยครับแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนะครับก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยได้ลงคลิปประก่อนคลิปอาทิตย์หนึ่งจะลง สองสามคลิปอันนี้สองอาทิตย์ลงคลิปครั้งไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อครับช่วงนี้ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ